หลังจากที่เรา ผสมดินเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาใส่กระมังนะฮะ ไว้แล้วเราก็คอยรดน้ำ ทุกๆเช้าเพื่อที่จะหมักนะให้ดิน แกลบ มะพร้าวสับ ใบก้ามปู หมักรวมกันนะให้เป็น เนื้อเดียวกันอย่างดีได้นะว่า เราผสมไว้นะประมาณครึ่งตัน นะประมาณนะครึ่งตันได้ อันนี้ เราทำเองนะไว้ใช้ที่บ้านของเรา เพื่อนๆก็จะดูได้ประมาณนี้ หลังจากที่เราผสมดินนะใบก้ามปูหมักเรียบร้อยแล้ว เราก็ แยกนะครับนะเขาเรียกย้าย นะใบ ต้นนะต้นมะยงชิดจากที่เราปลูกไว้นะใกล้ ยังไม่แตกนะเราก็เลยย้ายนะย้ายจากดิน นั้นเอามาใส่ตะกร้า ซึ่งมีดินที่เราผสมสูตรเอง อยู่ในตะกร้านะแบบนี้เลย นี่เลยนี่เลยนะเราก็จะใช้วิธีการนะใช้ดินแบบนี้ใน ต้นมะยงชิด นะฮะ เลยดินที่เรา ผสมและทำเองตอนนี้นะฮะเราย้ายนะเอาต้นมะม่วงนะซึ่งมา เลี้ยงนะในกระถาง ที่เรา เอาดินที่เรา ผสมเองทำเอง อันนี้ทำเสร็จนะฮะเราก็เอามาใส่ ต้นไม้กันเลยทีเดียวนะมีต้นมะกรูดต้นมะนาวนะซึ่งคัดจากดินที่มันแข็งแล้วก็ ตัวเพลี้ยลงนะเราเอามารวมกันนะเพื่อที่จะเอาดินนะทดลองดินของเราด้วยนะ เพื่อนๆนะมาดูกันว่าต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยที่เราใส่ดินนี้ มันงอกงามนะแบบไหนเดี๋ยวติดตามกันต่อไปเลยนะครับ หลังจากทำเสร็จเราก็ปลูกกันเลยไม่ต้องรีรอ